สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกแล้วนะฮะกับช่องต้น Crypto นะครับคลิปวิดีโอนี้นะฮะผมก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับคำว่ามีมแล้วก็คำว่ากาวนะครับให้เพื่อนๆคนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาลงทุนใน Crypto เคอเรนซีเนี่ยได้เข้าใจมากขึ้นนะครับว่ากาวคืออะไรเหรียญมีมคืออะไรทำไมถึงเอามาใช้กับเหรียญ Crypto เคอเรนซีนะครับนะ ส่วนคลิปวิดีโอเมื่อกี้ที่ผมให้ดูไปนะครับนะก็ถือว่าดูขำๆสนุกๆแล้วกันนะฮะก็ถือว่าเป็นคลิปของ พี่โทบี้เรานั่นเองนะฮะสไปเดอร์แมนนะฮะผมเองก็โตมากับหนังของแกเนาะก็เหมือนกับแกงแกนั่นแหละฮะตอนนี้หลังจากที่แกออกมาแสดงหนังสไปเดอร์แมนภาคล่าสุดเนี่ยโอ้โหก็มีคนไปถ่ายคลิปวิดีโอแก ถ่ายภาพแกมาทำเป็นล้อเลียนสนุกขำๆนะครับก็เรียกเป็นมีมนะฮะเรียกว่า Spider Sense นะ <laughs> เหมือนกับแกมี sense ติดตัวจริงๆว่าแกจะไปไหนมาไหนเนี่ยก็มีคนแอบถ่ายแกแกก็จะเห็นทุกคนที่แอบถ่ายแกอะไรประมาณนั้นนะฮะอืมก็ถือว่า ขำๆแล้วกัน อ่ะโอเคเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังเนาะก็ถ้าจะมาพูดถึง Crypto เคอเรนซีเนี่ยถ้าจะนึกถึงเหรียญมีมเหรียญกาวเนี่ยผมเชื่อว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยจะนึกถึงเหรียญหมาดอสคอย นะฮะเพราะว่าเหรียญหมาดอสคอยเนี่ยถูกสร้างขึ้นมาเพื่อล้อเลียนบิตคอยนะฮะอ่าเขาถูกสร้างขึ้นมาในปี สองพันสิบสาม นะครับนะ ก็ตอนนี้ก็ แปด ปีแล้วนะที่เขาที่เขาถูกสร้างขึ้นมานะครับตอนที่เขาถูกสร้างขึ้นมาเนี่ยก็เหมือนกับสร้างมาขำๆล้อเลียนบิตคอยเป็น Dogecoin Killer จะมาฆ่าบิตคอยนะครับนะก็แบบตลกขำๆเก่าๆนะฮะแต่เมื่อก่อนก็ไม่มีใครสนใจไม่มีใครรู้ด้วยซ้ำว่าเหรียญนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันคือเหรียญอะไรแต่รู้แค่ว่ามันเป็นเหรียญขยะเป็นเหรียญไม่มีโปรเจกต์เหรียญขำๆนะฮะ แต่พอมันจะโตนะฮะเมื่อช่วงกลางปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมาราคาพุ่งจากยังไม่ถึงบาทนะขึ้นมา ยี่สิบ กว่าบาทนะฮะจากบุคคลนี้เลยฮะ อีลอน มัสก์นั่นเองนะครับนะเขาก็มีการทวิตนะครับพูดถึงเหรียญหมาดอสคอยนะฮะว่า มันมีโปรเจกต์อย่างนั้นมันมีโปรเจกต์อย่างนี้มันดีอย่างนั้นมันดีอย่างนี้ แล้วเขาก็บอกว่าเหรียญเนี่ยจะสามารถเอามาใช้อะไรนะใช้งานเกี่ยวกับธุรกิจของเขาได้นะครับนะซึ่งมันก็มีหลายอย่างนะเนาะ มันก็เลยทำให้นักลงทุนแห่เข้าไปซื้อนะครับรวมถึงเม่าทั้งหลายนะครับที่ไปกระโดดซื้อตอนมาราคาสิบกว่าบาทยี่สิบเนี่ย สุดท้ายก็ติดดอยกันไปนั้น กันแบบเยอะมากเลยนะตอนนี้ราคาเนี่ยก็ยังไม่ขึ้นไปราคาณขณะนี้ก็น่าจะวิ่งอยู่ประมาณ ห้าหก บาทนะครับ ก็ต้องรอกันต่อไปเนาะตอนนี้ก็จะเข้าหนึ่งปีแล้วที่ราคามันนิ่งอยู่ ไม่ไม่เกินสิบบาทนะครับนะ ก็ต้องอดทนกันต่อไปนะครับ จากนั้นเนี่ยก็มีการล้อเลียนนะครับ พูดถึงอีลอน มัสก์เวลาจะพูดถึงเหรียญหมาชิบะ หรือว่าเหรียญหมาดอสคอยเนี่ยจะต้องนึกถึงหน้าอีลอน มัสก์ตลอด เขาก็มีการเอามาทำภาพการ์ตูนล้อเลียนนะครับ <laughs> เนี่ยครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ อันนี้ก็เป็นคำว่ามีมเนาะในโลก Crypto เคอเรนซีนะครับ ก็คือเป็นเหรียญหมาทุกเหรียญนั่นแหละที่ยังไม่มีโปรเจกต์ชัดเจนนะครับ ยังเป็นเหรียญที่แบบเพิ่งเปิดตัวมายังไม่มีราคา เขาก็จะเรียกเหรียญกาวเหรียญอ่าเหรียญมีมกันนะฮะอ่า ก็เริ่มตั้งแต่ ช่วงกลางปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมาเนี่ยไอเหรียญมีมเนี่ยก็เริ่มได้รับความนิยมมากขึ้น เป็นกระแสมากขึ้น ถ้าจะพูดถึงเหรียญมีม เหรียญชิปนะครับ เหรียญกาวเนี่ยเมื่อก่อนไปคุยกับใครไม่ค่อยรู้เรื่องนะ เพราะว่าคนยังไม่ให้ความยอมรับ เวลาจะไปคุยกับใครเนี่ยเขาก็จะพูดถึง ต้องลงทุนในเหรียญโปรเจกต์เท่านั้น Cardano Polkadot เอ็กซ์ อาร์ พี นะครับ Solana Bitcoin Ethereum จะพูดถึงประมาณนี้ เหรียญพวกนี้ไม่มีใครสนใจเลยนะครับ น้อยคนมากที่จะลงทุนน้อยคนมากที่จะแบบ เข้ามาคุยเป็นเพื่อน จนมีการตั้งกลุ่มขึ้นมาเนาะกลุ่มของใครของมันเลย จากนั้นกลุ่มมันก็เติบโตมาเรื่อยๆ แล้วก็เหรียญพวกนี้ก็เริ่มมีโปรเจกต์ออกมาเรื่อยๆ มีความชัดเจนมากขึ้น เอาไปใช้งาน แลกซื้อกาแฟ แลกตั๋วโรงหนังซื้อ Lamborghini โอ้มันเริ่มมีกระแสออกมาเรื่อยๆ คน คนที่แบบเคยดูถูกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องต่างๆ ที่เคยวิเคราะห์เอาไว้ไม่เคยพูดถึง ก็กลายมาเป็นพูดถึงนะครับ จากที่แบบว่าไม่เคยสนใจก็เริ่มให้ความสนใจนะครับ เห็นไหมในโลก Crypto เคอเรนซีเนี่ยอะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะครับนะเราก็ต้องถามตัวเองเนาะว่าวันนี้เราอยากจะลงทุนเนี่ยเราชอบแบบไหน ลงทุนในเหรียญโปรเจกต์โอเค ถ้ามันเหรียญละร้อยเราต้องมีเงินเท่าไหร่ไปซื้อเหรียญละร้อยแล้วเราจะมีกี่เหรียญ ห้าปีผ่านไป มันโตมาเท่านี้ เราจะได้เงินเท่านี้ ก็ลองเฉลี่ยดูว่าเราพอใจกับผลลัพธ์นั้นหรือเปล่า หรือเราอยากจะวัดดวงมาลงทุนกับพวกเหรียญมีม แต่เราต้องมั่นใจว่าเหรียญนั้นอ่ะมันดีจริงๆ แล้วเราต้องศึกษาจริงๆ แล้วเข้าใจในตัวเหรียญว่าเหรียญมันคืออะไร มันมีแนวโน้มจะโตไหม เราก็ลองเฉลี่ยดูว่าถ้าผ่านไปห้าปี มันทับถ้าเกิดว่ามันโตได้ผลลัพธ์เราเท่าไหร่ มันอยู่ที่ความพอใจเรานะครับ ไม่มีผิดไม่มีถูกว่าเราจะลงทุนเหรียญไหน ไม่ใช่ว่าเราลงทุนเหรียญนี้ มีคนมาบอกว่าเฮ้ยมึงไปลงทำไม ควรจะลงเหรียญโปรเจกต์นู่นนี่นั่น คือเงินใครเงินมันนะครับ ความรู้ก็คือความรู้เรา เราเราต้องรับผิดชอบตัวเองตัดสินใจด้วยตัวเองนะฮะ ก็ประมาณนี้เนาะกับคำว่ามีมนะครับ กาวก็เหมือนกันครับ ก็เหมือนกับลงทุนเหรียญใดเหรียญหนึ่งแล้วเพ้อเจ้อเพ้อฝันใช้ได้กับทุกเหรียญฮะ นะใช้ได้กับทุกเหรียญอย่างเช่นเราซื้อเหรียญนี้ เหรียญนั้นอ่าอย่างเช่นชิบะ อ่า Baby Doge Dogecoin แล้วก็คิดว่ามันจะไป ห้า บาท สิบ บาท หนึ่ง บาท อย่างเช่นซื้อ หนึ่งพัน ได้หมื่นล้านเหรียญ ถ้ามันไป สามสิบ สตางค์อุ้ยกูได้เงิน ห้าพัน ล้านอะไรประมาณนี้ครับก็เหมือนกับเพ้อเจ้อเพ้อฝัน เห็นไหมในกลุ่มก็จะมีการพูด พูดมาเป็นต่างๆนานาว่าถ้ามันขึ้น หนึ่ง บาท ผมจะบวชผมจะซื้อบ้าน ผมจะซื้อคฤหาสน์ผมจะซื้อคอนโด ผมจะแจกเงินอะไรนะ ผมจะซื้อ Lamborghini นั่นแหละฮะคำว่ากาว แล้วก็มีอีกเหรียญกาวเหรียญหนึ่งที่เหรียญเจ้าโปรเจกต์เลยฮะ ก็คือเหรียญ Cardano นะฮะ เห็นไหมก็คือพี่ชาวพี่ชาวของเราเนี่ยก็คือเขาก็ เขาก็เป็นผู้ร่วมก่อตั้ง Cardano เนาะแล้วก็อยู่ในกลุ่ม Ethereum มาก่อน เขาก็พยายามโปรโมทโปรเจกต์อยู่เรื่อยๆนะว่าเขามีโปรเจกต์เยอะแยะมากมาย ผมก็เป็นแฟนคลับเขานะ ผมก็ลงทุนในเหรียญ Cardano แต่สุดท้ายตั้งแต่กันยาปีที่แล้วนะฮะ สองพันยี่สิบเอ็ด จนตอนนี้ราคาไม่ขึ้นเลย ลงเรื่อยๆนะฮะ มันก็ทำให้แฟนคลับเนี่ยค่อนข้างผิดหวังไปตามๆกันนะครับ แต่ปีนี้ เขาออกมายืนยันแล้วว่าเขามีโปรเจกต์ในมือประมาณร้อยกว่าโปรเจกต์ แล้วปีนี้ Cardano จะโต สิบ เท่านะ สิบ เท่าถึง ยี่สิบ เท่าเลย ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปเนาะคำว่ากาวเนี่ยจริงๆมันก็ใช้ได้กับทุกเหรียญนั่นแหละ ถ้าเราคิดเกินความเป็นจริงนะฮะ อ่ะก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับ สรุปนะฮะ ก็คือคำว่ามีมเนี่ยคือการล้อเลียนพฤติกรรมคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรมของใครคนใดคนหนึ่งหรือสิ่งของสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะครับ แล้วมี มีบุคคลที่สามเนี่ย เอาสิ่งนั้นเนี่ยมาล้อเลียน เอามา เอามาทำขำๆตลกๆนะครับ มันก็คือเขาจะแทนคำว่ามีมนะฮะ ส่วนคำว่ากาวเนี่ยก็คือเพ้อเจ้อเพ้อฝันในสิ่งที่มันเกินความเป็นจริง หรือว่ามันยังไม่ได้เกิดขึ้นนะฮะ ส่วนคนที่อยากจะลงทุนในเหรียญมีมหรือว่าเหรียญราคาถูกนะฮะ ก็สามารถเข้ามาซื้อได้ที่กระดานเทรดของ OKEX นะฮะ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ ก็ กระดานเทรดของตัวนี้เนี่ยเล่นง่ายนะครับ คล้ายๆ Binance เลยนะ ฟังก์ชันมีคล้ายๆกันใกล้เคียงกันนะครับ สมัครวันเดียวรู้เรื่องนะครับ ฝากเงินเข้าแบบ พี ทู พี นะฮะ ไม่มีค่าธรรมเนียมนะครับ แล้วก็อีกเว็บหนึ่งก็คือจะเป็น เกต ดอท ไอ โอ นะฮะ จะเป็นเว็บเทรดต้นน้ำเนาะ มีเหรียญต้นน้ำเยอะ แต่ว่าผมไม่ค่อยได้เล่นนะครับนะ ผมจะเล่น OKEX มากกว่า รู้สึกว่าผมชอบเป็นการส่วนตัวนะฮะ สำหรับใครที่สมัคร ไม่เข้าใจหรือว่า ไม่รู้ขั้นตอนหรือว่าผิดพลาดตรงไหน ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้ แล้วก็ หรือจะเข้ามาที่กลุ่ม ไลน์ ก็ได้ฮะ ตอนนี้ก็มีเพื่อนๆเข้ามาเยอะแล้ว แล้วก็เข้ามาสอบถามพูดคุยกันนะครับ แลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วย สวัสดีครับ